นี่นะคะ เมนูเห็ดนะคะวันนี้ โอ้ลืมถ่ายให้ดูว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่ลืมถ่ายเลย วันนี้นอนบ้านเพื่อนนะคะพรุ่งนี้จะไปเก็บเห็ดต่ออีก เออ ลืมถ่ายให้ดูเลยเห็ดได้เต็มตะกร้าพอดีแหละ จะผัดกระเพราเห็ดนะคะ
ไข่ดาว
กระเพราเห็ดไข่ดาวนะคะ
เนี่ย
วิธีทอดไข่ดาวก็ต้องทำอย่างนี้นะคะเนี่ยตักน้ำมัน
น้ำมันน้อยไปหน่อย
ตักน้ำมัน
ต้องใส่น้ำมันเยอะกว่านี้หน่อย
ตักน้ำมันชุยชุยชุยอย่างนี้นะคะ
น้ำมันมันน้อยไปหน่อย
หากระทะดีๆยากเลย บางทีนะมันติดกระทะนะ
เนี่ยมันเก่าแล้วเนี่ย10 บาทแหละแต่เกียร์
ผัดเห็ด ว้าวว้าวแกชุนไหม ฉันผัดที่ไรมันชุนไปทั่วห้องเลยเว้ย
จริง
โอ้
ยายไปเอาน้ำมันให้สักหน่อยดิ น้ำมันอีกสักหน่อย
ผัด
แม่ไข่ดวง
ผัดกะเพราเห็ดนะคะ
เรื่อง อืม
ดึงดึงดึงแน่นมากเลยเห็ดแรกของปีนะคะโอ้โหไม่คิดว่าจะไม่ได้เก็บเห็ดซะแล้วปีนี้
โอ้ยจวน
อร่อยดีอ่ะ เดี๋ยววันหลังต้องไปทำมั่งผัดเนยแล้วก็ชุบแป้งทอดแล้วก็อะไรเงี้ย
อืม
ยังไม่เคยทำอย่างนี้อ๋อผัดกะเพรา
ค่ะผัดกะเพรา
บางคนเขากินดิบอ่ะเขากินยังไงกินดิบอ่ะ
จากแล้วอะเสี่ยงเด้อเฮ็ด ไม่รู้แล้วไม่ค่อยไม่เคยกินนะ
ผัดกะเพราโอ้น่าอร่อยอ่ะแค่ชิมน้ำก็อร่อยแล้วมันสดสดมันสดดีมากดูดิมันแบบดูดิมันไม่มีแมลงเลยเนาะ
อืม ตันตึบเลยอะ
เนอะ
เฮ็ดใหม่
ปุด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 
อืมอืม ไม่เอา
เอาให้แกใส่ไอ้นั่นพูด อ๋อคนเลย ผัดกะเพราเห็ดเพื่อนเอ้ย พริกแกงเนาะไม่ใช่เห็ดเนาะไม่ใช่กะเพราอะไรพริกแกงด้วยแล้วใช่ไหมพริกแกงแกตำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เด้อกินข้าว
ไม่
ปวดหลังกับตาย เก็บเห็ดไม่
แกหนาวเลยแกไม่ถอดเสื้อ
ได้ปวดเอ้ยเสื้อบางๆเอง กินเห็ดแรกของปีก่อน วันนั้น <laughs> ฉันนั่งใกล้กล้องอย่างนี้เลยเฮ้ย
ทำไม
อ้วนอ้วนตึบ
อ้วน
นี่ฉันปิดพุงนะ ฉันมีเอาตัวมา นับกันนี่ก่อน มาเด้อเพื่อนๆเห็ดแรกของปีอร่อยอร่อย
เสียบหลาย
หนึบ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  อร่อยมาก อ่ะ อืม หวานอร่อย อืม ฉันเสียดายเด้อ ถึงวันนั้นเห็ดฉันมันจะอยู่อย่างนี้ไหมมาลาย
เห็นเลย
ถึงวันนั้นเห็ดฉันมันจะอยู่สวยอย่างนี้ไหมมันจะอยู่ฟริตอย่างนี้ไหม ซึ่งแกใหญ่ไหม
ถ้า ฮะ
ซึ่งแกใหญ่ไหม
ใหญ่
ทำเสร็จยกเอามาละ
แกจะหนึ่งหรือแกจะลวก
ทำยังไงก็ได้แกทำยังไงอ่ะ แกทำยังไง
ฉันลวก อืม ฉันลวกหรือฉันแช่สดๆวะ
สดฉันว่ามันเปลืองเนื้อที่อ่ะ
บอก แล้วแต่เรา
สดมันดูดิ ถ้าลวกมันเหลือนิดเดียวเอง ถ้าสดจะดูดิ
ทำก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทำความสะอาดก่อน
อืม
อู้อร่อยอ่ะ
เนาะ เดี๋ยวในกระทะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผัดใหม่ เนี่ยอย่างนี้นะมีน้ำเนี่ย
เออเกี่ยวกันนะ
<laughs> แต่มีน้ำ
โอ้อร่อยมากเลยจ้า กินข้าวเสร็จไปทำเห็ด วันนี้เก็บเห็ดเขาเรียกอะไรเก็บเห็ดเคียบใบไม้ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย มัวแต่เคลียร์ มันไม่ได้เดินไปอู้นั่นอู้นั่นน่ะมันไม่ได้เดินหาไงมันเคลียร์
ข้าว
มันไม่ได้
ข้าวนี่มันเป็นข้าวแข็งนะข้าวตุกนะ ยังไม่กรอบเลย
เขาคนหมอง
อืม มันต้องอุ่นอีกรอบนึงมันต้องกรอบ
อร่อยอ่ะ
เนี่ยในกระทะยายใส่อีกรอบ
อร่อยอ่ะ มันกรุบกรุบ
ลาบเด้อเนาะ อืม
พอแล้ว